ฤดูกาล 2025-2026 ครับ วันนี้เราไปกันที่เทียนเจียงสเตเดียมในประเทศเวียดนามนะครับ ติดตามชมการแข่งขันเกมระหว่างนัมดินห์ FC นะครับ พบกับราชบุรี FC นะครับ ตัดกลับมาครับ ลาฟาเอลซันนะครับ ชื่อบราซิลแล้วลูกนี้ซัดโอ้โห
โอ้โห
2-0 ครับ หลุดมาได้ยังไงครับ โอ้โห 2-0 มิเชลไดส์ได้เปิดโค้งโอ้ 3-0 มาเลยครับ โอ้เพิ่งจะเปลี่ยนตัวครับ อ้าวแต่ยังมีเจสซี่รับช่วงต่อเปิดมาลูกนี้แล้วครับ แตะมาเข้าซ้ายเอาดึงเข้าขวาแล้ว จังหวะธนวัฒน์ได้ซัดลูกนี้ติดเข้าครับ
โอ้โห
โอ้โหไล่มา1-3เป็นเปโดทาน่านะครับขออภัยหมายอภิสิทธิ์โยลูกนี้บอลฉลับอ้าวยังเป็นเตะมุมครับ แต่ผู้ตัดสินเป่าจบไปก่อนครับ จบการแข่งขัน 90 นาทีที่เทียนเจียงสเตเดียมนะครับ นัมดินห์ FC ครับเอาชนะราชบุรี FC ไป3-1